ก็มีย่อย
นี่
บ้างก็จะเป็น
ช่างรุม
มีตลาดนัดแล้วก็สุรินทร์มันมีของเราสภาพปฐม
เอ็นดูจุกน้อง
battle แล้วครับ เวทีเดียวกันของเรา
เออ ที่เดียวกันตลาดเดียวกัน ที่บอกคนจัดเลยก็มา
ก็สคริปต์ล่าสุดแม็กส่งไปแล้วไง
แล้วก็จะมี
หนูร้องมาจบเพลงหรือยัง ว่าเดี๋ยวมาซ้อมอีกต่างหาก
คลายหนาวนี่พอดีขีด
<laughs> ไม่เป็นไรก็ซ้อมก็ดนตรีก็เล่นตามต้นฉบับนั่นแหละเขาก็เล่นตามนั้นแหละซ้อมตาม backing track นั่นแหละ
เขาก็บอกแล้ว
เดี๋ยวมันจะส่วนมาหรอกไม่เป็นไรมันเก่งแล้วล่ะดนตรีเก่งอยู่ แต่เพลงเจ้าของของว่าได้พร้อมได้อยู่ไม่เป็นไร สคริปต์ล่าสุดที่ส่งไปมีแค่นั้นแหละครับ เล่นได้ทุก
ครูนัทเคยเป็นครูอัตราจ้างอยู่ที่โรงเรียนสตรีชัยภูมินะครับ สอนอยู่ได้ประมาณ3เดือนนิดๆนะครับ3เดือนนิดๆก็ประมาณ1ปีการอ่ะครึ่ง1ปีการศึกษาใช่เอ้ยหรือว่าครึ่งปีการศึกษาครับครึ่งปีการศึกษาเทอม อ๋อ1เทอมโอ้พูดผิดสับสนไปหมดแล้ว
นี่ครับเพิ่งมาส่ง
1เทอมนะครับไปสอนเทอม2
แสดงว่าหนักอยู่
อะไร
กับข้าวก็
ต้องไม่ใช่เอาลงคลิปเดียวั
ขอบคุณคร บ
อะไรนะครับ
เอาลงคลิปเดียว
นี
ไม่นะพ่อ่เพิ่งเห็นว่าเอาไปเส้น
พิธีกรปากหวานอยู่นี้ครับผม
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะถาม
วันนี้แต่งหน้าหวานมาก
โอ้ยประสานเรื่องกับเขาไป
ยินดีด้วยนะคะครูได้บรรจุแล้วขอบคุณครับ
แล้วก็ข้าว เดียวหรือว่าจะรอ
ระวังนอนเอาคืน
พ่อคนมารอในรถ
แสดงว่าคนละเส้นเพราะว่าอยู่แล้วนิดเดียว
นั่นแหละครับพ่อพ่อนี่ก็เตรียมเส้นนี้ขึ้นมาข้างบนให้เราแล้ว
คือ
ลูกไปแกะเพลงนะลูกได้ยินไหมเป้
ใหม่นางเอกใหม่
อ๋
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ
สินางเอกใหม่
นางเอกใหม่ค่ะชื่อ
อ่ะร้องให้ฟังหน่อยเพลงหนึ่ง
นกกระเวกโบกเวกวิเวกโบกค่ะ
โอ้
เป็นน้องใหม่ของ
นกกระ ของระเบียบเหรอ
ระเบียบค่ะ
อ๋อ
เธอมาจากอะไรเนี่ยก่อน
ขอฟังเสียงนางเอกหน่อยค่ะ
พ่อเอ๊ให้มาเป็นนางเอก
โชว์พลังเสียงก่อน
อ๋อ อ๋อได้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 
ใช่ไหม
นะคะขอวอลเสียง
เออเสียง
ได้ได้
เดี๋ยวไปดูนะ
เออได้ได้
ไอ้ทำแล้ว
แผนกเก็บชุดว่างเลยค่ะ
พอดีมาสมัครไว้ตั้งแต่3 ปีที่แล้วค่ะพ่อเอ๊เพิ่งจะให้เข้าวง
อ๋อ
เข้ามาทำไม
คอนบอยค่ะ แบกลำโพง
โอ้ โอ้
ใช่ค่ะ
หนูว่าหนูสวยไหมลูก
อุ้ยที่สุดในวงแล้วค่ะ
เอออ๋อ
ตลกตลกไม่หรือเปล่าตลกไม่บอก
นี่
ตลกเจ้าบูลีฉันเดิน บอกให้เด้อคนในกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยสคริปต์ซับหลัง
สร้างให้ผม
ละลายยังไม่มาค่ะละลายสัก
ตะลนอยู่บาง 3 ชั่วโมงเลยล่ะมันแล้ว
ซับหน้าซับหลังเด้อจะบอกให้เด้อขอเนี่ยสัมภาษณ์แบบ
ครู่นะ
พี่เขาก็เลยฉีดสเปรย์ใส่หน้าอีก
ใกล้ชิด สัมภาษณ์แบบใกล้ชิดแหม
ฮะ
โอ้
ไม่รู้ว่าผมไปทิ้งอะไรไม่รู้มันเป็นอยู่ตรงนี้แหละ
เอ
เอ้ย
้ ย
ทั่ว
หยองหยอง
ทั่วเดี๋ยวนี่บอกจะรถทั่วบอกทั่วไม่ลง
หยองถอดเกิบกันอะไรเลยครับถอดเกิบฟาดเลยครับ
น่าตะโนสละ
ฟาดใส่งอนตอมัน
เพื่อนเพื่อนอย่าแรง
เขาอิจฉาค่ะเขาอิจฉาเขาไม่สามารถทำได้เนาะ
อืม
นันทิละมน
เพราะว่าหยองมันไม่เพราะว่าน้องหยองโหวตฉันหยองว่าคนพูดน่ารักใครพูดหยองใครน่ารักที่สุดพูดสิ
เออได้ โอ้ ย โหวตออกไปเลย
เอาเหรอนี่ล่ะ
ขอมงหน่อยค่ะ
เอาไปเลย18 โมง